อาหาร นี่ได้แล้ว คานาเป้จัง น่ากินจังเลยสวยไหมกำลังจะเดินทางไปสิงคโปร์กันนะ ไปกับคุณแม่ด้วยคุณแม่นั่งรถเข็น จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวเราจะไปเข้า Immigration Fast Track กัน นะครับ ทุกคน เข้ามาแล้วนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิเดี๋ยวก็เราจะไป ที่ Coral Lounge กันที่เกต D1 เพราะว่าเรามีคูปอง เราพาไปกินน้ำยาปูที่เขาว่าอร่อยนักหนานะครับ ลงลิฟต์ครับลงลิฟต์ ลงลิฟต์มาแล้วมาชั้น3ครับ อ้าวเขาบอกไปทางนู้นเงิบอ๋ออยู่นี่ Coral อะไรเนี่ย ซื้อ อ้าวไม่ใช่อันที่เราเคยมา Coral ไม่ใช่อันนี้ Coral อีกอันหนึ่งครับ จะเข้าไปเช็คอิน
Signature รับผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้ด้วยนะคะ
เช็คอินนะครับเช็คอิน
แต่ต้องเป็น
เช็คอินครับเช็คอิน
สายการบินการบินไทย
นี่
ไม่จำเป็น
มีเยอะแยะเลย
เรารับได้หมดเลยใช่อะไรที่สามารถ
จะใช้สิทธิ์อะไรครับเต็มไปหมดเลย
มีสิทธิ์แล้วก็เราสามารถกด activate โค้ดหรือบัตรอะไรเงี้ยได้
ทุกคน เราเข้ามาใน Coral เราแล้วนะ นี่ เราก็จะมีสารพัดตรงนี้เป็นบาร์ครับบาร์เครื่องดื่ม ห้องต่างๆนะครับ ฝั่งนั้นเป็นฝั่งกาแฟกับชา บาร์ มีอะไรมั่ง เครื่องดื่มน่าดื่มทั้งนั้นเลยแต่ดื่มไม่ได้ครับห้ามดื่มแอลกอฮอล์ ไปดูอาหารกัน ดูอาหารกันนะครับมีอะไรบ้าง นี่ ลายอาหารนะครับ ขนมจีนน้ำยาปู ข้าวผัด ไส้กรอกไก่ชิป ถ้าเป็น เหมือนมักกะโรนีไส้กรอก ไก่ผัดเม็ดมะม่วง ต้มยำกุ้ง สเต็กไก่ อะไรวะ ข้าวหน้าไก่ครับ นี่อะไรเนี่ยซุปต่างๆข้าวผัดเต้าหู้มาซาล่า กินกะหรี่ไม่ชอบเลย ข้าวผัดแปดเซียน มีเซียนอะไรมั่งเนี่ย โป๊ยเซียนใส่ยาดมเข้าไปใช้ได้เลย นี่มีติ่มซำด้วย นี่อะไรอ่ะ เป็นผลไม้ครับผลไม้แล้วก็มี ขนม pastry นี่จะเป็นถ้วยน่ารักน่ารักน่ารักนี่อะไรสลัดนะ เครื่องดื่มเครื่องดื่มเครื่องดื่ม สลัดสลัด แซนด์วิชเล็กๆคาเฟ่ในเดียว เดี๋ยวตักก่อนนะ เราจะปวดตัก เราไปทานกัน อะไรที่ยังไม่กินเลย ไม้แคะขี้ฟันมีคน ไม่ชอบใส่ กันหลับ เดี๋ยวเราก็เติมปรุงมาก่อนแล้วกันเราค่อยตัก ชเวฟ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  สั่งอะไรนะแต่ทำอะไรให้กิน
เป็น Orange Sunshine
Orange Sunshine
เป็น signature
Signature นะครับเขาบอก น้ำมะนาว หมอก็ห้ามกินเปรี้ยวห้ามกินเผ็ดห้ามแอลกอฮอล์ ห้ามกินมัน ดูวิธีทำนะครับ สั่งม็อกเทล Pink Coral เป็น signature ของ The Coral นะครับ นั่นคืออะไรเอ่ย
เป็นน้ำแอปเปิ้ล
น้ำผึ้ง แอปเปิล และก็เป็นน้ำส้มครับ ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ กระเป๋าเหมือนของเราเลย
อะไรนะครับ
กระเป๋าเหมือนของเราเลยใบนั้น
เป่าของ
โอ้ยสวยจังเลย อันนี้ก็ไปเตรียม หั่น ส้ม ส้มครับ ส้มนะครับส้ม ล้างให้เรียบร้อยเช็ดให้สะอาดครับ พิถีพิถันนะดู ระวังบาดมือเด้อ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ พี่เขาจะปักให้เราแล้ว สวยงาม ขอบคุณครับ นี่ได้แล้ว เอาหลอดไปด้วย เรียบร้อยขอบคุณนะครับ ได้แล้วครับ Pink Coral แต่ยังไม่หิวเลยว่ะ จะกินได้ไหมเนี่ยแต่ไม่มีแอลกอฮอล์กินได้ ยังไงก็กินของฟรี นี่นะนี่นะ มาแล้วมาแล้ว นี่มาตัก
อืม น้ำส้ม น้ำส้มน่ากิน
มาตัก สลัดมาด้วยนะ มาห้องน้ำสิ ห้องน้ำทางนี้ก็จะมืดๆนิดนึงเดินมาอีกทางหนึ่ง นี่ป้ายห้องน้ำ มาทางนี้ ห้องน้ำทางนี้ผู้หญิงทางนี้ผู้ชาย โอเค ห้องน้ำ โถชำรุดซะงั้น ไม่เข้าข้างเราเลยโชค อ๋ออันนี้ห้องนี้ก็ได้ โอเค ล็อก อันนี้เป็นแบบ super lock นะครับปั๊บลงมาอีกทีหนึ่ง ห้องน้ำกลิ่นหอมจังเลย สะอาดดี แต่ไม่มี amenity อะไรเลย ขอปลดทุกข์ก่อนแล้วกันนะ ติดคานาเป้สักนิดหนึ่ง นี้ ชึบ แฮมสักหน่อย มีแค่นี้เนาะเพราะแค่นี้ก็ไม่อร่อย ฝั่งนี้อาทิตย์ก็ แต่เรากินที่นี่ ช็อกโกแลต ใส่ กินที่บ้าน ทุกคน กลับมาแล้ว เราจะเริ่มชิมแล้วนะ
น้ำยาอร่อย
น้ำยาอร่อยเหรอ มีการันตีแล้วว่า มีเซอร์ ชิมปูก่อน อร่อยจริง รสชาติกำลังดีเค็มกำลังดี หวานกำลังดีเผ็ดกำลังเผ็ดนิดๆ ตักเอาแต่เนื้อปูมากินไม่ต้อง เนี่ยตักเอาแต่เนื้อปูมากินไม่ต้องเอาเส้นก็ได้เนี่ย เห็นไหม ปูเยอะแยะเลย ปูใช่ปะ
อืม
ใช่ปูใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้สิ
ปูแหละ เอาเขาบอกน้ำยาปูจะใส่ไก่ได้ไง
อืม
อร่อยอยู่นะ แนะนำแล้วทุกคน Coral เราต้องมากิน ขนมจีนน้ำยาปู แล้วก็นี่ Pink Coral ปูไว้ให้คนก่อน เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งให้ผีกินให้คนกินก่อน โหแต่หวานไปนิดนึง แต่ว่าคนลดน้ำหนักก็บอกเขาเผาๆน้ำตาลนิดนึงแล้วกันเนาะ ไม่มีคานาเป้อีกนะเนี่ย ให้คนก่อน ให้คนก่อน ผีกินทีหลัง
ทีเดียวขึ้นมาเลย
ตั้งกล้อง คน ลองชิมดูนะ ก็ชิมแล้วแหละโอเคก็ใช้ได้สลัดเป็นไง
สลัดก็ดี
เป็นงั้นๆอ่ะ ตามสภาพเนาะสลัดเนาะ
ตามแบบสลัด
แต่ขนมจีนอร่อยเนาะ
อืม
โอ้โห สมคำล่ำลือว่ะ ทุกคนต้องมาชิมนะ น้ำดับปูเนี่ย Coral เนี่ย ไม่ได้ บอกตรงๆ
น้ำเสาวรส
ไม่รู้สิเขาใส่ทั้ง น้ำส้มน้ำแอปเปิ้ล ใส่อะไรวะ น้ำมะนาว น้ำส้มน้ำแอปเปิ้ลน้ำมะนาว เฮ้ยจำได้นะไม่งั้นเดี๋ยวย้อนดูคลิปก็ได้ ถ่ายมาตอนเขาตอนที่เขาทำอยู่ เขาใส่อะไรบ้าง โอเคอ่ะ ต้องมากินทุกคน ถ้าเข้ามา คราวที่แล้วเคยเข้ามาครั้งละ พลาดไม่กิน เดี๋ยวต้องไปเติม อร่อยจริง เดี๋ยวไปเติมก่อนจะมา เมื่อกี้ไปเอามาเพิ่มแล้ว นี่1ก้อนกับปูจุกๆแล้วก็ไปเอา อะไรวะ ไก่เขาเรียกไก่ผัดวิญญาณเม็ดมะม่วงเพราะต้องควานหาเม็ดมะม่วงกับไก่เต็มไปหมดเลย มีเม็ดมะม่วงอยู่ควานได้2เม็ดเนี่ย เดี๋ยวชิมก่อนนะ เป็นไง ก็บอกไง โอเค ไม่หรูหราอะไรเท่าไหร่ ไม่ได้แบบทุกคน นี่ เราบลูฮาวายมา เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายวิธีทำเลยเสียดายจัง น่ากินจังเลยสวยไหมสวยไหม นี่แต่ว่า มีใส่น้ำเชื่อมด้วยนะ มาบอกว่าอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วนั่งไปนั่งมาเดี๋ยวก็ได้กิน
เดี๋ยวก็ได้กินใหม่นั่งไปนั่งมาเดี๋ยวได้กินใหม่ อันนี้ยังไม่หมดเลย เราจะชิมอันนี้แล้วนะ
อือฮึ
บลูฮาวาย ไม่ใส่แอลกอฮอล์ ขั้นตอนแรกเนี่ยเขาเอาแก้วเนี่ยแปะลงไปบน กองมะนาวก่อน แล้วก็ไปแปะบนเกลือ แล้วถึงผสมใส่ ชิมซิรสชาติเป็นไง
เค็ม
เค็มเปรี้ยวหวาน เค็มเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวนำ เค็ม เปรี้ยวเค็มนำลองเค็มอยู่แล้วเพราะโดนเกลือเต็มๆ แล้วก็เปรี้ยวนำ
ย้ายที่กิน ย้ายปากแก้วกิน <laughs> เค็ม
<laughs> ยาที่กินก็ จะเค็มเหมือนเดิม ให้กินที่เหลือเมื่อเค็มน้อยลงหน่อยแต่ถ้าอยากให้เค็มเค็มเค็มก็ให้เลียไปตามแก้วนะครับ เราก็จะเค็มไปเรื่อย แต่ไม่เอาอะ ตรงไหนวะตรงนี้ อันนี้ก็โอเคนะ แต่พอมากินนี่ปุ๊บ หวาน หวานไปเลย หวานเจี๊ยบ เมื่อกี้ใส่บลูฮาวายใส่น้ำเชื่อม น้ำแข็ง แค่เขย่าเขย่า แล้วก็เทแค่นั้นเองไม่ใส่เหล้า เพราะยังกินไม่ได้ถ้าใส่เหล้าจะเป็นใส่วอดก้าครับ วอดก้าก็คือเหล้าขาวนั่นแหละ40 ดีกรีมาแทนกันได้เหมือนกันหมด ถ้าไม่มีวอดก้าก็ซื้อที่40 ดีกรีอ่ะ โชห่วยแถวบ้านอ่ะ ใส่ได้เหมือนกัน มันก็คือวอดก้านั่นแหละ เริ่มเปรี้ยวแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปหาอะไรมาตัดก่อนดีกว่าเนาะของหวาน โอ้ นี้กาแฟไอ้ชา กับกาแฟเนาะ แล้วอันไหนกาแฟวะ น้ำตาล ครีม zero calorie น้ำตาลหรือครีมวะ อีคั่วอ๋อน้ำตาล ไอติมหมดไปแล้วไม่มีแล้ว เครื่องทำ กาแฟ สักแก้วไหม นี้น้ำแข็งครับ อันนี้ชา ยี่ห้อนี้รู้สึกว่าน่าจะแพงใช่ไหม ลองกาแฟสักหน่อย กำลังล้างเครื่อง อ่ะ อะไรอ่ะ อเมริกาโน่ กาแฟเสร็จแล้ว กาแฟมันต้องกินกับอะไรเนาะ เฮ้ยขนมหวานสิใช่ไหม แต่เราไม่กินนี่นา ไม่ละทุกคน เดินไม่หยุดไม่หย่อนตักมาอีกแล้วครับ กาแฟไม่ต้องกินคู่ขนมหวานใช่ไหม แต่เราจะแค่ชิมนะ กลัวอ้วนอ่ะ แต่ก็อ้วนแล้วล่ะ รู้กลัวไปไหม ดูซิว่ามันจะอร่อยมันจะเข้ากันกับกาแฟไหมกาแฟอุตสาห์ฮารุฮาลา ปึ๊บ อ้าว ขนมหมดไปแล้วหนึ่ง
อร่อย
อร่อย มาบอกว่าอร่อยเห็นไหมล่ะ
อร่อย
ก็มาขาตั้งกล้องก่อน นี่เป็นการรีวิวครั้งแรกเป็นการลองทำครั้งแรกนะอุ้ย ไม่เคยทำมาก่อน ทำอะไร รีวิวเนี่ยทำคลิปเนี่ย ดูซิกาแฟเป็นไง อเมริกาโน่ รสชาติดี กาแฟผู้ดีว่างั้น เป็นกาแฟผู้ดี
ก็คนกินก็ดี
เป็นผู้ร้าย ดูหน้าคนกิน ดูแม่แซว ชิม อันนี้ก็ ซาลาเปาไส้เผือกนี่ ไปหยิบมาเมื่อกี้ ก็อย่างที่เห็นนะของอะไร ก็อย่าไปคาดหวังมาก ก็ ตามนั้น เข้าใจใช่ไหม กูก็เวอร์เกิน อร่อย เดี๋ยวถ่ายส่งให้ แม่ดิโกโหติกาดูก่อน กินทุกอย่างครับ กาแฟผู้ดี ให้ผู้ร้ายกิน อุ๊ย แต่ว่าไปเรากินมั่วมากเลยเนาะเมื่อกี้บูฮาวายพิงคอรัลกินกาแฟ
น้ำเสาวรส
อ๋อมาบอกว่าพิงคอรัลมันคือน้ำเสาวรสนี่เองแต่ไม่ใส่เสาวรสนะ
<laughs>
ต้องใส่อะไรนะสตรอเบอรี่แอปเปิล น้ำมะนาว แค่นี้เอง เอาไหม ซาลาเปาไส้เผือก
อร่อยไหม
ก็กินไล่ นะ ให้คุณแม่ชิม ส่วนนี้ลองกิน Danish ลูกเกด ใช้มือเลยป่ะกู ใช้แล้วช่วยไม่ได้แล้ว อร่อย
<laughs>
ได้ละ
ทำหน้าเหมือนแม่อร่อย
ทำหน้าเหมือนไม่อร่อยเนาะ อร่อย ไม่เกี่ยวกับแฟผู้ดี อะไรมันก็ดีอะเนาะ เพราะมันฟรี ไม่เข้าฟรีอะไรหรอกนะคน ได้คูปองมาฟรี จากการใช้บัตร เครดิตแค่นั้นเอง ก็เลยมีโอกาสได้มาใช้บริการ กินไปพูดไปนะอยู่จ้ะ คนที่เขาจะ มาเข็นรถให้เราเขานัดเวลาบ่ายโมง ตอนนี้ 12:10 น.ใน50 นาที นั่งไขว่ห้างเล่นไปเรื่อยๆ นั่งรอคอย อยากกินขนมจนหมดเลยอะแต่กลัวอ้วน อันนี้ก็ยังไม่กินเลย กินนี่กินชิมนี่ดีกว่านี่ดีกว่า
อร่อย
ยังไม่รีวิว มาบอกอร่อยอะไรก็อร่อยอย่างนั้นแหละของฟรีอร่อยหมดมาบอก
ไม่เสียเงินก็อร่อย
นี่ ยังไงก็อร่อยหรอกทับทิมกรอบทุกคนทับทิมกรอบทับทิมกรอบแบบผู้ดีผู้ดี
มันเป็นทับทิม
เป็นคำเล็กๆพอชั้นเล็กๆแบบว่า อร่อยมาก ผมพูดแบบมิจิ อร่อยมาก มิจิกินอยู่ดีอ่ะ อร่อยมาก เยี่ยมมาก อร่อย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  อ๋อไม่น่าหมาบอกอร่อยกินซะจนหมดเลย หมดแล้ว ไปได้ ถ้ามันกรอบโอเคนะ ถ้ามาก็ชิมทับทิมกรอบได้แล้วตามด้วยกาแฟผู้ดี อร่อย หมดกินได้เลยกู ไม่กินไม่หมด พอแล้วกินพอแล้ว มันเยอะเกิน นั่งย่อยก่อน นั่งย่อยก่อนนะ คน สรุปแล้ว Coral สุวรรณภูมินะครับที่เกตD1 ใช้ได้นะอาหารโอเคอาหารอร่อย แล้วก็ ที่นั่งสะดวกสบายดีห้องน้ำสะอาดสะอ้าน เวลาที่ มีคนใช้ห้องน้ำปุ๊บ เขาเข้ามาทำความสะอาดทันทีเลย ดีมากโอเค ก็ จบปิดคลิปแรกสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่ อย่างเรานะ เอาไว้ เดี๋ยวมีคลิปถัดๆไปเดี๋ยวลงแล้วก็คอยติดตามกันเนาะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเป็นคลิปแล้วอะไรแล้วก็ยังไม่รู้เมื่อไหร่ด้วยนะว่าเพิ่งเคยทำยังไม่เคยทำเลย นี่ครั้งแรกเลยแหละ ไง ดูแล้วก็ติดตามกันนะบ๊ายบาย